เอาเอาใหม่เอาใหม่
มาอีกแล้ว
เอาไปห่างๆสิ
จุบตับจุบตับจุบตับเลยอ่ะ
เออตุ๊บตับตุ๊บตับเลยเหรอลูกเหรอ
มดบอกจุบตับจุบตับเลยอ่ะ
โอ้ยระวังลูกระวัง ไปห่างสิ
ว้าว
โอ้ตุ๊บตับตุ๊บตับเลยลูก
จุบตับเลยป่ะเปียกหมดแล้ว เอาเฮ้ยเหลือหน่อยนึง ว่าให้มันดิ หยิบเลยหยิบดูหยิบ หยิบเลย เออ ไปนู้นนะ ไป
อุ้ย
ไปนู้นแล้ว
ว้าเพียบเลย โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วลูก โอ้มันเป็นฝูงเลยสวยว่ะ
เนาะสวยมากเลย
มดชอบไหมคะ
เชื่องมากเลย
น้องมดชอบไหมคะลูก
จุบตับจุบตับเลยเหรอ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อ่า จับหัวปลาได้เลยไหมเนี่ย โอ้ยไม่ลงสักอันหนึ่ง
เปียกมาแล้วค่ะลูก ให้หนูดูอ้าระวังระวังระวังเปียกเปียก ว้าย
มันลงที่ไหนล่ะน้องมด <laughs> ลูกอัน
ตุบตับตุบตับเลยลูกโอ้มาปันกินตุบตับตุบตับเลยค่ะลูก อุ้ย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  อุ้ย เอาไปห่างๆสิลูกเปียก
โยนใกล้ๆ เห็นป่ะเห็นป่ะมากินของมดอ่ะ
ตุบตับตุบตับเลยเห็นไหมนั่นน่ะ
อืม มามาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้
อุ้ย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 
มันมันบำนูน
อืม
ตัวเล็กนู่นตัวเล็กนู่นไปทางนู้นบ้างไปทางนู้นบ้าง
อืม หมดแล้ว ไม่ยอมให้หมดด้วย นกนี่สวยมันก็ต้องเชื่องนะไม่บินออกจากที่นี่
มีอาหารให้กินจะไปได้ไง นี่เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้ไม่ได้ถ่ายเลย
บินไปบินมาอ๋ออยู่ใต้นี้เต็มเลย
ไหน
ใต้สะพานน่ะ
อืม
เทเลย เทเลยนะ
เดี๋ยวสิเฮ้ย
เหม็นถ่านปลาแล้วเดี๋ยวไปล้างมือเถอะ
ไป ไปไปไป
หนี
หนีเร็วหนีเอาลูกลูก
โอ้เยอะแยะเลย
โอ้ย